ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรัก และเดินทางผ่านสวรรค์ ตอนที่ 26 เมื่อเบโลเดินออกจากห้องสปิริตไทม์เซลได้ดูดซับหมายเลข 17 และหมายเลข 18 ไปแล้ว และก้าวไปสู่รูปแบบที่สมบูรณ์ หลังจากทำลายกระแสเหล็กของมนุษย์ไปแล้ว เซลก็ประกาศให้ทั้งโลก รู้ว่าเขาจะจัดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าเซลเกม มนุษย์ที่ไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเซลยังคงฝากความหวังเดียวไว้กับมิสเตอร์ซาตาน แชมเปี้ยนของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งแรกของโลก ภายใต้ความสนใจของสาธารณชน ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนธรรมดาได้ออกเดินทางไปยังสถานที่จัดการแข่งขันเซลเกม หลังจากที่ซาตานถูกเซลเอาชนะได้อย่างง่ายดาย ในที่สุดซุนโกคูและคนอื่นๆ ก็มาถึงสถานที่จัดการแข่งขันเซลเกม ในตอนที่ซุนโกคูและเซลกำลังต่อสู้กันเบโลก็มาถึงช้าในที่สุด จากนั้นเซลซึ่งกำลังตื่นเต้นอยู่ ก็แยกเซลล์ผิวสีฟ้าเล็กๆ 8 ตัวออกจากหนามหางของมันเซลล์ผิวสีฟ้าเล็กๆ 8 ตัวนี้คือเป้าหมายการท้าทายของเบโลและพวกของเขาอีก 8 คน นอกจากเบโลแล้วคนอีก 7 คนที่อยู่ที่นั่นต้องต่อสู้กับบลูเซลอย่างยากลำบาก เพื่อไม่ให้เปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา เบโลจึงพาบลูเซลออกไปจากสนามรบ ห่างไกลจากทุกคนบลูเซลผู้โชคร้ายรายนี้กลายเป็นของเล่นในมือของเบโล เซลสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของเซลล์บลูทุกเซลล์ และในไม่ช้าเขาก็พบว่าโคลนของเขาตัวหนึ่งกำลังถูกคู่ต่อสู้ทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนคนนั้นเอง ออร่าของเขาแข็งแกร่งกว่าซุนหงอคง เซลพูดในใจขณะต่อสู้กับซุนหงอคง แม้ว่าเซลจะมีอาการใจสั่น แต่ซุนหงอคงก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา หลังจากการต่อสู้ที่สะเทือนขวัญระหว่างทั้งสอง ซุนหงอคงยังคงพ่ายแพ้ด้วยความเสียใจอย่างมาก ไม่มีใครคาดคิดว่าซุนโงกุที่พ่ายแพ้ได้ส่งซุนโงกุลไปต่อสู้กับเซล และเขายังมอบถั่วเซนสึจากความบริสุทธิ์ให้กับเซลอีกด้วย หลังจากเห็นเวทมนต์ของถั่วเซนสึ เซลได้ทำลายถั่วเซนสึที่เหลือทั้งหมดในมือของซุนโงกุล โดยขาดจรรยาบรรณการต่อสู้ในขณะที่คู่ต่อสู้ไม่ได้เตรียมตัวมา ซนโกฮังผู้เข้ามาคุมเกมในตอนแรกไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของเซล ต่อมานัมเบอร์ 16 ซึ่งแอบอยู่ไม่ไกลและดูเกมได้อาศัยช่องว่างนั้น เข้ามาอยู่ด้านหลังเซลและล็อกคอเขาไว้ เร็วเข้ามีเม็ดยาระเบิดที่ทรงพลังต่อต้านความสามัคคีอยู่ในร่างกายของฉัน และฉันจะจุดชนวนมันทันทีนัมเบอร์ 16 ตะโกนเสียงดังด้วยท่าทีที่ไม่กลัวเกรง เมื่อทุกคนพร้อมที่จะบินหนีร่างของหมายเลข 16 ก็ไม่ระเบิด หมายเลข 16 ด็อกเตอร์บรีฟฉันได้เอาระเบิดแอนตี้ฮาร์โมนีออกไปแล้ว ตอนที่กำลังซ่อมแซมร่างกายของคุณ คริลินจำสิ่งที่บูมาเคยบอกเขาไว้ได้ทัน ฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษจริงๆนะ หมายเลข 16 น่าเสียดายจริงๆ และฉันไม่คิดว่าระเบิดต่อต้านความสามัคคีของนายจะทำลายฉันได้ทันทีที่เซลพูดจบ เขาก็ตีกลับหมายเลข 16 และทำลายร่างของคู่ต่อสู้จนเหลือเพียงหัว หัวที่เหลือเพียงหัวเดียวของหมายเลข 16 ก็กลิ้งไปอย่างแม่นยำต่อหน้ามิสเตอร์ซาตานที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมาตั้งแต่เมื่อกี้ หลังจากนั้นตามคำวิงวอนอย่างสิ้นหวังของหมายเลข 16 มิสเตอร์ซาตานก็โยนหัวของคู่ต่อสู้เข้าไประหว่างเซลและซนโกฮังอีกครั้ง หมายเลข 16 ซึ่งรู้ว่าตนจะอยู่ได้ไม่นานยังคงยั่วเซลด้วยคำพูดต่อไป ในท้ายที่สุดหัวที่เหลืออยู่เพียงหัวเดียวของเขา ก็ถูกคู่ต่อสู้เหยียบย่ำจนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลังจากเห็นว่าหมายเลข 16 สูญเสียพลังชีวิตไปหมดแล้ว อารมณ์ของซนโกฮังก็ปะทุขึ้นในที่สุด เขาถูกเห็นด้วยน้ำตาบนใบหน้า และกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าร่างที่สอง เมื่อซอนโกฮังปรากฏตัวในสภาพนี้ เซลก็รู้สึกถึงภัยคุกคาม ที่เรียกว่าความตายทันที เรื่องราวดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ เบโลบทขยี้เซลล์ผิวสีฟ้าตรงหน้าเขา จากนั้นเขาก็กลับไปยังฉากของเกมเซล เมื่อเบโลกลับไปยังฉากของเกมเซล ซอนโกฮังที่แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยานร่างที่สองได้สังหารเซลล์ผิวสีฟ้าที่เหลือทีละคนอย่างหมดจด ฉากนี้ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกทึ่ง อย่างที่คาดไว้เซลล์ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซอนโกฮังในสภาพนี้ หลังจากที่ทั้งสองต่อสู้กันมาหลายร้อยยก คนแรกก็ถูกเอาชนะ จนต้องคายหมายเลข 18 ออกมา และร่างที่สมบูรณ์แบบของเขาไม่ใช่ ถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันมีชีวิตที่ดี ฉันก็จะไม่ปล่อยให้เธอมีชีวิตที่ดีเช่นกัน เซลล์ที่เสื่อมถอยไปเป็นร่างที่สองแล้วกำลังจะใช้วิธีสุดท้ายในการทำลายตัวเอง ร่างกายของเขาค่อยๆเติบโตเป็นลูกบอล โกฮังขอโทษแม่และโกเทนแทนฉันด้วยโปรดยกโทษให้ฉันที่ดื้อรั้นหลังจากพูดจบซุนหงอคง ก็พาเซลล์ที่กำลังจะทำลายตัวเองไป และหายตัวไปจากสายตาของทุกคน โดยใช้การ teleport พ่อโกคู คาคาลอต ลุงโกคู ท่ามกลางเสียงตะโกนของฝูงชนเบโล ก็ใช้การ teleport อย่างเงียบๆ เพื่อตามทันซุนหงอคงและเซลล์ ซุนหงอคง พาเซล และใช้การ teleport เพื่อมาที่ดาวเคราะห์ของราชาไคเหนือ จากนั้นเบโลก็ใช้การ teleport เพื่อมาที่ดาวเคราะห์นี้เช่นกัน เมื่อการทำลายตัวเองของเซลล์ถึงจุดวิกฤต เบโลก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยานร่างที่สองและบินอย่างรวดเร็วไปยังตำแหน่งของซุนโกคู ครั้งนี้พลังลึกลับดูเหมือนจะไม่หยุดการกระทำของเขา แต่เมื่อมือของเขากำลังจะคว้ามือของซุนโกคู ในวินาทีต่อมามือของเขาก็ทะลุมือของอีกฝ่ายโดยตรง จากนั้นร่างกายทั้งหมดของเขาก็ทะลุร่างของอีกฝ่าย เมื่อเบโลหันกลับมา เขาทำได้เพียงมองดูซุนโกคู เซลราชาไค และคนอื่นๆถูกพัดจนกลายเป็นฝุ่นในจักรวาลตรงหน้าเขา เมื่อพลังทำลายล้างตนเองของเซลมาถึงเบโล โล่ป้องกันทรงกลมก็ปิดกั้นพลังทั้งหมดไว้สำหรับเขา ในเวลานี้แม้ว่าเบโลจะไม่ได้สังเกตเห็นลมหายใจของใครบางคนที่อยู่ข้างหลังเขา แต่เขาก็แน่ใจว่าต้องมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา และอีกฝ่ายก็เป็นคนสำคัญที่เขาไม่สามารถล่วงเกินได้อยู่แล้ว เบนโลไม่รู้ว่าเขาใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะหันกลับมาด้วยความยากลำบาก เขาเห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ในชุดสีน้ำเงิน มีผมหยิกใหญ่และมีรัศมีบนหลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา เบลโลรู้จักสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ตัวนี้แน่นอน ท้ายที่สุดแล้วเขาก็คือนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ซึ่งความแข็งแกร่งและสถานะของเขาเป็นรองเพียงราชาผู้ไร้เทียมทานเท่านั้น นักบวชผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้พูดอะไร แต่เขาสามารถทำให้เบลโลรู้สึกหวาดกลัวได้ ท้ายที่สุดแล้วด้วยความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย หากเขาต้องการฆ่าเขามันก็จะง่ายกว่าการหายใจ